ครับ สวัสดีครับ งาน Defense and Security 2027 ที่ Impact เมืองทองธานีฮ1นะครับ ผมอยู่ที่บูธของ NPS นะครับ นทัศน์ ชาตรี มางาน แสดงอาวุธครับ นี่เป็น ลูกซอง คอมมานโดแบบต่างๆ ตัวบนนี่เป็นตัวที่ ผมใช้พกประจำ <laughs> ใส่เป้เดินทางนะครับ นี่เป็นชนิดไรเฟิล.22นะครับ ปืนสวยงาม เห็นแล้วก็อยากได้ โคไพทอนทอง นะครับ แกะลวดลายสมิธ.44แมกนัมลายเงิน
มึงไม่ขึ้นไปแล้ว
กล็อก นี่ตัวเล็กๆเหมาะกับผู้หญิง พวกนี้ซื้อสวัสดิการได้นะครับ PX4 ที่ผมใช้ประจำตัวอยู่นะฮะ PX4 ที่ผมใช้ประจำตัวอยู่นะครับ ใคร ที่เป็นข้าราชการพนักงาน อบต.เทศบาลท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจทหาร แม้แต่ทนายความนะครับสามารถไปขอใบอนุญาตมาซื้อได้นะครับ
นู่นเลยนะคนนู้นนะอินฟูนะคนนู้นนั้นท่านเรวัต แก ไลฟ์สดแกได้แกจะคิดค่าลิขสิทธิ์ ที่ร้านเนี่ยราคานี้ ราคานี้เดิมพี่ผมไม่มีเปลี่ยนพี่ สวัสดิการ มีของ
Greatest rapper alive, greatest rapper alive.
I wanted her, she didn't want me, ooh. Now she want me, I don't want her, ooh. Phone on my phone, I can't stand her, ooh. If it ain't money, don't call me, ooh. Big bang, cheese bang, Billy gang, ooh. Big stash, phone gang, Finny gang, ooh. If a nigga want smoke, I hit him with the deuce, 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 right, I can't stand beef, ooh. Sucking my dick in the sloppy, the toppy, the boppy, the whoppy.